สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ พิธีกรสาวท่านหนึ่งกำลังรายงานข่าวสดจากสถานที่เกิดเหตุ เราได้รับทราบการแจ้งข่าวว่า หนึ่งในวุฒิสภา ผู้เป็นลูกน้องของพรรคสร้างอนาคต ได้ถูกจับในข้อหามียาเสพติดในครอบครอง และเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ด้วยเช่นกัน ตำรวจได้จับบุคคลผู้นี้ตอนนี้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างสูง ผู้ถูกจับก็ได้ตะโกนออกมา มันคือซีเมนต์ มันคือซีเมนต์ ตะโกนอยู่อย่างนั้น ตำรวจท่านหนึ่งก็ได้เช็ค เช็ค เช็คของกลาง กับสิ่งที่ได้รับกับการบุกค้นในครั้งนี้ และผลปรากฏว่ามันคือ นี่คือของที่ยึดได้ หน้าแรกนั้น เป็นรูปวัวกำลังขับเครื่องเครนอยู่ แล้วด้านหลังเขียนว่าโคเคน เอ่อ จากการประมวลภาพนี้แล้ว นี่มันคืออะไรกันนี่ ตำรวจได้ให้นักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบว่ามันคืออะไร เพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยัน แล้วก็ได้นำโคเคนมาวิจัยดู ตรวจสอบพบว่า ตำรวจก็ได้มาฟังผลทดสอบถึงโคเคนอันนี้ว่ามันเป็นสารเสพติดจริงหรือไม่ แล้วผลที่ได้ก็คือไปดูกันที่ชั้นศาล ผู้พิพากษากับตำแหน่งที่นั่งอยู่ รู้สึกว่าซ้ายกับขวานี่มีคนลาป่วยกับลาคลอด เอ่อ ก็ยังทำงานนะ แทนที่จะเลื่อนศาลไป แต่ศาลได้ตัดสินแล้ว ศาลตัดสินว่าผิดจริง หลักฐานมันมัดตัวชัดเจน ถึงแม้จะอยู่ในรูปแบบยาเสพติดที่มาในบรรจุภัณฑ์ตาชื่อแบรนด์โคเคนที่เป็นวัวขับเคนเป็นซีเมนต์ในการโกหกในครั้งนี้ มันไม่ใช่ซีเมนต์ และชายคนนี้ที่เป็นลูกน้องของพรรคสร้างอนาคตก็ถูกจับกุมเข้าคุกไปอย่างสวยงาม แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุกมันออกแบบมาแบบนี้ แต่มันก็เป็นคุกนั่นแหละ และชายคนนี้ก็โดนขังคุก ทำให้พรรคสร้างอนาคตสูญเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก กับการมีลูกน้องเพื่อปวงชน ไม่ใช่ปวงชน เพื่อสร้างอนาคต สมาชิกพรรคได้ทำผิดมหันต์อย่างร้ายแรง